ต้องสั่งตัดแล้วล่ะ เสื้อผ้าบอร์ดแดนเซอร์นั่นนู่นนี่ แต่อาจจะได้แค่ซื้อแค่ช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหลัง สิงหากันยาเปิดวงเนี่ยมันจะเป็นชุดเซตชุดที่ถูกสั่งตัดเพื่อเพลงนั้นๆอยู่แล้ว ประทม แต่ช่วง2 เดือน ที่ สคริปต์เราสคริปต์ตุลาสคริปต์เปิดวงออกไม่ได้เราก็ต้อง เลิกหมายถึงว่าต้องเปลี่ยนชุดต้อง โชว์2 ชั่วโมงของเราให้มันดีที่สุด นะฮะ ส่วน กล้องสดจังมะ ไม่ได้ทาลิปหรือปะ แต่เดี๋ยวเป็นอะไรไม่รู้อะทาลิปมันแล้วแบบ เหมือนแพ้หรือเหมือนอะไร ขอบปากดำแล้วก็เหมือนมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีน้ำซึมๆออกมาจาก ขอบปากอะค่ะ แพ้หรือเปล่าไม่แน่ใจแพ้ลิปทักทายสวัสดีค่ะ แพ้ไม่ทาลิปแค่ไม่แต่งหน้า ฟิลเตอร์ไม่ได้ช่วยหรอ ปากจะเปื่อยหรือเปล่าว่าพึ่งคนหลายบ่ ว่าพึ่งคนหลายปากเลยเปื่อยบ่ เศร้าเอาละสัน อุ้ย ทำไมถูกจำกัดอ่ะ มันถูกจำกัดอ่ะ พูดเรื่องอะไร โลโก้อะไรหรือเปล่า กำลังกลับขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะ ถูกจำกัดถูกจำกัดต่อ เสือไล่ปวดแบบ จังหวะกันเลยหมด โอ้ยใส่เสืออย่างกับอะไร สิบอัน เอาผ่าผ้าห่มไปสตี คุณต่อก็ I love TikTok นะ love TikTok อยู่ TikTok ก็ ว่าจะซื้อปลา ว่าจะเอาไปกินในรถค่ะแต่ว่ากลางมันหลายไปเลย แวะทักทายด้วย ก็เดี๋ยววัน เดือนตุลาก็จะเป็นสคริปต์ใหม่นะคะมีอาจารย์มาสอนมี โชว์ใหม่ โชว์นี้เราก็จะใช้ถึงฤดูกาลเนาะ มันสิคล้ายๆวงหมอลำอะค่ะแต่เราเป็นคอนเสิร์ตแต่ว่าไม่ได้ว่ามันจะมีโชว์เปิดโชว์ปิด เพลงนี้ชุดนี้เพลงนี้ชุดนี้นักร้องจะต้องตัดเพลงให้เข้ากับตัดชุด <laughs> ให้เข้ากับเพลงแดนเซอร์ต้องเป็นชุดนี้นักร้องจะเป็นชุดไหนเนี่ยมันจะมีการซ้อมการเห็นภาพกันมากขึ้นมันสิว่าแม่นการแบบ จะเอโชว์แล้วมันจะเป็นแบบ เลิศ เด็กโตเกียวคิดถึงแล้วค่ะตอนนี้อยู่ปั๊มค่ะก่อนขึ้น M6 เด็กโตเกียวคิดถึงแล้วเด็กโตเกียว นั่นแหละค่ะดี รอลุ้นเลยจะออกมาเป็นใช่นี่ลุ้นมาก นี่ลุ้นทั้งเดี่ยวอ่ะลุ้นทั้ง เรื่องงานโชว์เรื่องอะไรเดี๋ยวไม่ค่อยนั่นแบบกินปลาส้มใช่ค่ะเรื่องงานโชว์เดี๋ยวไม่ค่อยนั่นเพราะเป็นครูมืออาชีพเนาะครูชาติเขาก็ระดับไหนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า เป็นห่วงเรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไร prop เสื้อผ้าหน้าผมดนตรี เราจะมีเวลาทันไหมหรือแม้กระทั่งแบบ เขาเรียกอะไรนะ การซ้อมของเด็ก จากเขาอยู่สบายสบายทำนี่เกิดการซ้อมเกิดขึ้นเขาสิโอเคบองานหนักขึ้นนะเปลี่ยนชุดขึ้นนะเต้นเยอะขึ้นนะร้องเยอะขึ้นนะอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะโอเคไหมเขาจะ happy ไหม ต้องถึกยุมได้ปะนี่ซ้อมมากขึ้นเพราะ ปกติก็ปล่อยให้ซ้อมกันเองทำอะไรกันเองใช่ไหมคะก็ไม่ได้ไปหยุ่มมาก แต่ทีนี้สิถึกหยุ่มได้ปะนี่ กะสิสร้างฉันอีกปะเนี่ย อันนี้ออกตัวก่อนนะคะว่า ใช่ต้องมีแผนกเสื้อผ้าออกตัวก่อนนะคะว่า เขาเรียกว่าอะไร ก็จะปล่อยให้ ก็จะพยายามไม่ทำให้ คนในค่ายหนักใจ จะพยายามไม่พูดมากจะพยายามไม่พูด ถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่เหลืออด จะปล่อย ให้ตามอัธยาศัยตาม การคิดวิเคราะห์ของแต่ละคนเองอันนี้แนวทางที่ตั้งไว้นะแบบ ก็ ขอแบบ ไม่พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็กลัวกลัวถ้าไม่พูดนี่ มันสิสายไปบ่มันเทียมันสิรูโตเทียมันสิปรับปรุงเทียมันสิ ต้องไปเจอ ถ้าปล่อยให้ไปเจอดราม่ามันก็เท่ากับผลงานไม่ดีหรือเปล่าอย่างสิมา แต่ลองดูให้ลองดูว่าวิธีนี้โอเคไหม save ตัวเอง คนจะได้ไม่เกลียดเราเยอะขึ้น เพราะมันเยอะอยู่แล้ว ยังไม่เห็นเริ่มซ้อมกันเลยนี่แหละค่ะ รอคิวครูด้วยรอคิวใดๆด้วยนะคะ แต่วางแผนกันแล้ววางแผนกับ ฉันในงานฉันอดว่าได้ไปหยุมเขาไปแบบ ถ้ามาทางปาก อันนั้นอยู่ เบาเลนเขาก็ว่า เบาเลนเขาก็ว่าอันเบาอีหลีเด้ มาเดี่ยวพูดเล่นมาเดี่ยวหยอกนี่เท่ากับ จริงจังด่าเด้ ก็เลย แต่มันจะเป็นวิถีใหม่นะคะมันจะเป็นแบบต้องซ้อมต้องทำแบบนี้แบบนี้มีท่าเฉพาะท่าประจำมีชุดเฉพาะชุดประจำ แต่รูปแบบโชว์เนี่ยต้องมาลุ้นกันเพราะว่า แต่เดี๋ยวคาดว่านะถ้าสมมุติว่าโชว์ไปสักประมาณ กี่เดือนกี่เดือนอย่างเงี้ย อาจจะไม่ถึงฤดูกาลหรอก ถ้าบอสคิดว่าแบบ บอสก็จะเพิ่มถ้าบอสคิดว่ามันได้อีกบอสก็จะเพิ่มโชว์มาเรื่อยๆเพิ่ม บอสบิ๊กบ่ยอมเห็นมันแบบบ่ยอมเห็นมันนิ่งดอกหมายถึงว่าไม่ยอมให้มันแบบน่าเบื่อหรอก3 เดือนนี้คนอิ่มโชว์นี้แล้วเขาอาจจะเปลี่ยนโชว์ใหม่ เดานะ ที่ฉันก็สิซับซอยอยู่ว่าวิ โชว์มันเก่าแล้วเราหาอะไรเพิ่มดีไหมคะ โชว์อะไรเพิ่มดีไหมคะเนาะ กินปลาส้มนะคะก้างเยอะ คู่แข่งขึ้นวงใหม่แยกออกมาตั้งวงอีก ใช่คู่แข่งเยอะ คู่แข่งเยอะค่ะ ฉะนั้นผลงานเราก็ต้องประจักษ์ผลงานเราก็ต้องเวอร์ คนน้อยแต่ว่าทำยังไงถึงจะปัง ถูกไหม ก้าง แต่นี่ไม่อยากกินปลาสมไม่อยากกับบะหมี่สังกะได ซื้อมากับเสียดาย ส่วนพรุ่งนี้นะคะมาเดี่ยวไปโชว์ที่ ร้านมานีขอนแก่นนะคะ ใครอยากโชว์ดูอะไรแปลกๆใหม่ๆก็ <laughs> ไปได้ที่ ร้านมานีขอนแก่นนะคะ ไม่รู้จะมีไลฟ์สดหรือเปล่าพอดีฉันไปคนเดียวยังไม่ได้ หาเพื่อนไปยังไม่ได้เลย แดนเซอร์ชายออก แดนเซอร์ชาย ออกจะแถลงตอนไหนจ๊ะแดนเซอร์ออกจริงๆเหรอคะ จริงค่ะ แต่เดี๋ยวอันนี้บอสรายละเอียดบอสน่าจะพูดนะคะ ก็นี่แหละค่ะมันจะมีการ ปรับโครงสร้างการใดๆนี่แหละหมายถึงว่า ก็ถามความสมัครใจอะไรต่างๆบอสก็เรียกคุยแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่เดี๋ยวจะมีประชุมใหญ่อีกทีแต่หมายถึงว่า พอดีได้คุยกับแดนเซอร์ก่อนบอสก็เลยพูดข้อนี้ไปแล้ว ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ว่าแนวทางของเราใน ฤดูกาลหน้าในตุลาเนี้ยมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้นะพร้อมไหมอะไรยังไงให้แจ้งนะ ไม่ได้ออกหลายหรอกออกไปเติบโตออกไปแบบ <laughs> เข้าใจปะ ออกไปวาวออกไปได้ไงคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณไอตรงไอติมขอบคุณใดๆนะคะ กลางไหลเลย เล็มคุมมาก